สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากเรามีอาการปวดหลังปวดไหล่ วันนี้พลอยก็จะพาทุกคนไป รักษาด้วยการ ใช้แพทย์แผนจีน โดยการครอบแก้วกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน ไปกันเลยค่ะ
ระหว่างเดินทางเราก็มาดูกันค่ะว่าการครอบแก้วคืออะไรนะคะ การครอบแก้วเป็นวิธีบำบัดทางแพทย์แผนจีนนะคะ เขาจะใช้เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเพื่อกำจัดสารพิษในร่างกายของเราให้แข็งแรงค่ะ โรคแบบไหนที่เหมาะกับการครอบแก้วก็อาทิการปวดอย่างออฟฟิศซินโดรมหรือโรคทางระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้ทางเดินอาหาร ครอบแก้วเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเราปรับสมดุลการไหลเวียนของเลือดได้ดีทำให้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อและ พังผืดให้ยืดคลายลงช่วยลดการปวดลงได้ค่ะ
ยังไม่เปิดเลยอ่ะ เราก็ถึงที่คลินิกหมอไพรเวทกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะ เป็นเวลากี่โมง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:19 ค่ะ เรานัดหมอไว้ตอนประมาณ 9:30 เดี๋ยวเราจะไปหาร้านกาแฟนั่งก่อน แล้วก็จะกลับมาใหม่ อ๋อชิมหน่อย
ร้อนนะ
เหรอ อันนี้มันก็ขมนะ
เราย้อนกลับมาที่คลินิกกันแล้วนะคะ ได้เวลาที่จะเข้าไปหาคุณหมอกันแล้วค่ะ ไปกันเลย
เปิด ผ่านไปสิ เปิด
หลังจากที่เราเดินเข้าประตูมาแล้วเราก็จะเจอเคาน์เตอร์ของคลินิกค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งรอคิว หรือรอผู้ป่วยที่มารักษาค่ะ ก็จะมีทีวีให้ชม แล้วก็มีหนังสือ มีมุมหนังสือให้อ่านค่ะ ระหว่างนี้เราก็ รอพบแพทย์อยู่ค่ะ ไปดูรอบๆ หลังจากนั่งรอกันมาสักพักก็เข้าไปพบแพทย์ ได้พบกับคุณหมอบีคุณหมอก็ประเมินอาการก็มีให้ฝังเข็มร่วมด้วยกับการครอบแก้วค่ะ ตอนนี้พลอยก็ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องสำหรับเตรียมรอรักษาแล้วนะคะ เขาก็จะมีชุดให้เราเปลี่ยนค่ะ แล้วก็นั่งรอแพทย์เข้ามาทำการรักษาเราได้เลย เราต้องขอตัวไปทำการรักษาก่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็มาเรียนรู้วิธีการครอบแก้วกันค่ะ เราจะทำการฝังเข็มก่อนประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นแพทย์เนี่ยก็จะใช้ไฟวนในแก้วเพื่อขับ อากาศออกให้เกิดสภาพสุญญากาศจนดูดยึดกับผิวหนังเราได้ แล้วก็เอาแก้วมาวางบนร่างกายของเราทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ หลังจากทำการครอบแก้วเสร็จแล้วบนตัวเราก็จะมีสีจากรอยครอบแก้วอยู่ประมาณ 5 โทน ตามรายการด้านบนค่ะ เป็นภาพก่อนทำกับหลังทำครอบแก้วทันทีนะคะ ก็จะมีรอยช้ำเป็นสีม่วงๆด้วยที่หลังของเรา รอยจากการครอบแก้วก็จะหายภายใน 3-7 วันค่ะ ก็จะเป็นดังภาพที่เราได้บันทึกเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ข้อควรระวังก่อนระหว่างหลังครอบแก้วค่ะ ก่อนครอบแก้วส่วนใหญ่เราก็จะต้องรับประทานอาหารก่อนถึง 2 ชั่วโมง ระหว่างครอบแก้วถ้ารู้สึกอึดอัดก็แจ้งแพทย์หลังครอบแก้วคือหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็น หรืออาบน้ำเย็นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ หลังจากที่ครบ 1 สัปดาห์หลังจากที่เราไปฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วมาแล้ว วันนั้นเราถูกฝังเข็มที่ข้อมือข้างขวาด้วย เพราะเรามีอาการปวดข้อมือที่ข้างขวาก็รู้สึกว่าอาการทุเลาขึ้นค่ะ แล้วก็ ข้าง ไหล่ข้างซ้ายก็อาการทุเลาขึ้น แต่ว่าข้างขวาจะเป็นหนักกว่าข้างอื่น เพราะว่าเราเป็นคนถนัดขวาทำให้แบบใช้แขนข้างขวามือข้างขวามากกว่า ปกติ ก็ ยังมีอาการปวดอยู่ แล้วก็ เวลานอนก็ยังมีอาการปวดเราก็ทำการบริหารตามที่คุณหมอบอก ไปบ้างแล้ว เดี๋ยวผลนี้เราจะกลับไปหาคุณหมอครั้งที่2 แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงว่าหลังจากที่รักษาครั้งที่2ครบ7วันแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ รวมค่าใช้จ่ายหลังการรักษาครั้งที่1ค่ะ เราก็จะมีค่า ฝังเข็ม 600 บาท ค่าตรวจรักษา 200 ครอบแก้ว 200 ก็ทำทรีนาอีก 300 บาท รวมเป็น 1,300 บาท หลังครบ 1 สัปดาห์คุณหมอก็นัดติดตามผลค่ะ คุณหมอทำการฝังเข็มอีกครั้งแล้วก็ทำกัวซาพร้อมนวดกดจุดให้ค่ะ
วันนี้มาพูดถึงผลการรักษา จาก หลังที่ไปพบแพทย์ครั้งที่2มาแล้วนะคะ ตอนที่ไปพบแพทย์ครั้งที่2เนี่ยคุณหมอได้มีการให้เพิ่มการทำกัวซากับนวดกดจุดเข้าไปด้วย รอบที่2เนี่ยเราฝังเข็ม แบบเยอะขึ้น คือนอนหันหน้าให้คุณหมอฝังเข็ม ครั้งแรกเรานอนหันหลังก็จะฝังแค่ช่วงท้ายทอยถึงช่วง บ่าแล้วก็ลงไปไม่เลยใต้ เสื้อชั้นในค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราฝังตรงขมับ ตรงช่วงนี้แล้วก็ กลางหัวแล้วก็เป็นไหล่ทั้งสองข้าง แล้วก็มีที่แขนทั้งสองข้าง ข้างนิ้วหัวแม่โป้ง มือนะคะ นิ้วหัวแม่โป้งมือ แล้วก็เป็นช่วงน่อง แล้วก็ลงไปส่วนปลายเท้าทั้งหมดเลยค่ะ ก็เราก็นอนให้คุณหมอฝังเข็มทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเหมือนกันค่ะ ระหว่างฝังเข็มถ้าเรารู้สึกว่าเจ็บตรงไหนหรือ หนึบหนึบหนืดหนืดตรงไหนก็สามารถให้คุณหมอผ่อนเข็มที่ฝังเข็มให้เราได้ค่ะ แล้วก็คนที่2เนี้ยจะไม่มีการครอบแก้ว อย่างที่บอกค่ะว่าคุณหมอแนะนำให้ทำกัวซา แล้วก็ เข้าไปทำกัวซากับ คุณหมออีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นคุณหมอผู้หญิงทั้งสองคนเลยนะคะ ที่เราไปทำการรักษาด้วย ก็หลังจาก ที่ทำกัวซาแล้วก็ถูก นวดกดจุดก็เราก็เห็นชัดเจนมากขึ้นว่า ในร่างกายส่วนกล้ามเนื้อของเราตรงไหนบ้างที่มันเกิดพังผืดขึ้นมาค่ะ คุณหมอก็ช่วยนวดและคลึงให้ แล้วก็สอนวิธีการ คลายกล้ามเนื้อท่าบริหารให้เราค่ะ
รวมค่าใช้จ่ายหลังการรักษาครั้งที่2ค่ะ ก็จะมีค่ายากับค่าทำกัวซาเพิ่มเข้ามา ก็จะรวมแล้วเป็น 3,090 บาทค่ะ
หลังจากที่พลอยได้เข้าไปทำการรักษาที่ คลินิกแห่งนี้นะคะ โดยการครอบแก้วกับฝังเข็ม แล้วก็มีการทำกัวซาร่วมด้วยแล้วเนี่ยก็ เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่ามีอาการปวดหลังปวดไหล่หรือว่าปวดส่วนไหนของร่างกาย หรือว่า รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะ ก็หากสนใจก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไพรเวทคลินิก นะคะ คลินิกแห่งนี้มี 2 สาขาด้วยกันค่ะ มีสาขาตลิ่งชันแล้วก็บางบัวทองค่ะ ไงก็วันนี้ขอ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ฝากกดติดตามและกด Subscribe เพจ Facebook ของพลอย แล้วก็ YouTube ของพลอยกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ